โมโรตาโมโรตาส่งมากับซาร่าลูกนี้แล้วซาร่ายิงลูกนี้เรียบร้อยกับซาร่าครับโอ้โหบังโมครับ เรียบร้อยครับทำให้คุณบอลขึ้นนำไปเลยนะครับลูกนี้ซาร่านะครับผม แล้วยังไงครับส่งมามาซิอุสมาซิอุสส่งให้กับทางคาฟูคาฟูโยนเข้ามาหรือเปล่าลูกนี้โยนเข้ามาแล้วแรดฟอร์ดโค้งลูกนี้ไม่เข้ากับแรดโอ้ต่อเลสเข้ามาซ้ำอีกครับลูกนี้
สวัสดีครับผมวันนี้พบกับทาง Seksan ZaZachanel ของเรานะครับใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ทางเราด้วยนะครับขอบคุณครับ ฝั่งของคุณตั้มนะครับ rank พันสี่ห้าสิบสี่นะครับฝั่งของคุณบอลนะครับ rank พันห้าสามสิบเอ็ดกันเลยทีเดียวนะครับตึงไม่ตึงลองถามใจเธอดูนะจ๊ะ <laughs> ช่วงนี้กำลังมาแรงนะครับนะจ๊ะ ฝั่งของคุณบอลนะครับก็ใช้เป็นปีกซ้ายก็เป็นมาคัสแรดฟอร์ดนะครับหน้าเป้าก็ใช้เป็นโมราต้านะครับปีกขวาก็ใช้เป็นซาร่านะครับแล้วก็ เอ เอ็ม เอฟ สองตัวนะครับมีเดกาดกับเมตันเมาส์นะครับ ดี เอฟ ก็ใช้เป็นคิมเบตนะครับแบ็กซ้ายก็ใช้เป็นโรเบสันโรเบสันนะครับ แล้วก็แบ็กเป็นอาราบานะครับกับเบลิกนะครับแบ็กขวาก็ใช้เป็นอาโนนะครับผู้รักษาประตูก็ใช้เป็นกูตัวนะครับจากเรอัลมาดริดนะครับผม มาดูฝั่งของคุณ ตั้มกันบ้างนะครับคุณตั้มก็ใช้เป็นหน้าคู่ครับตอเลสกับยืนคู่กับแรดฟอร์ดนะครับ เอ เอ็ม เอฟ ก็เป็นเมสซี่นะครับแล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ ก็มีล็อบสันกับ เจอราร์ดนะครับแล้วก็กลางรับก็ใช้เป็นวีล่านะครับแบ็กซ้ายก็ใช้เป็นโรเบโตคาร์ลอสนะครับผมแล้วก็มาเป็นแบ็กมีบาวเออร์กับแคมเบลนะครับแล้วก็แบ็กขวาก็ใช้เป็นมาร์กอสคาฟูนะครับแล้วผู้รักษาประตูก็ใช้เป็นมีเตอร์ชักจากเซลซีนะครับผม วันนี้นะครับ ฝั่งของคุณบอลฟีเจอร์กันทั้งทีมเลยนะครับฝั่งของคุณตั้มก็เป็นไอคอนทั้งทีมนะครับฟีเจอร์ วี เอส ตำนานจะดูเดือดแค่ไหนครับใครไม่ดูก็ถือว่าพลาดมากนะครับวันนี้ โอกาสเนมนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับผม <laughs> วันนี้ก็จะมาพากให้เต็มที่ครับชีวิตวัยรุ่นนอนน้อยครับอาจจะมีแบบผิดพลาดเป็น ธรรมดาครับเพราะว่าวัยรุ่นเขานอนน้อยครับช่วงนี้วัยรุ่นเมกาเขานอนน้อยครับ อาจจะแบบต้องตื่นมาต้องตื่นมาพากครับตรงนี้นอนไม่ค่อยหลับคิดถึงแต่คลิปนี้อยากจะลงให้ทุกคนดูครับใครไม่ดูก็ถือว่า เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่เข้ามาดูก็ฝั่งของคุณตั้มเขียนลูกเล่นก่อนครับตอเลส
Message qu'ils ont fait passer dans la presse
ตอเลสว่ายังไง
et sur les réseaux sociaux.
ตอเลสส่งให้กับทางวีล่าวีล่าวีล่ามาให้กับโรนัลโยโรนัลโยโรนัลโยยกมาให้กับทางตอเลสแล้วเดลิกเคลียร์มาให้กับกูตัวก่อนแล้วยังไงมาให้อาโน อาโนมาให้กับเดกาเดกาส่งยาวขึ้นมาให้โมโรต้าเอาล้ำหน้าไปครับ ฝั่งของคุณตั้มนะครับ ก็ใช้เป็นไอคอนทั้งทีมนะครับฝั่งของคุณบอลก็ใช้เป็นฟีเจอร์ทั้งทีมนะครับ แคมเบลแคมเบลโยกมาลูกนี้ให้วีล่าวีล่าว่าไงวีล่ามาให้กับทางมาซิอุสมาซิอุสส่งมาให้กับโรนัลโยโรนัลโยมาให้กับทางเลดฟอร์ดเลดฟอร์ดมาให้กับคาฟูคาฟูยังไงคาฟูคาฟูพลิกเอ้าโดนตัดไปก่อนครับล็อบสันเฮ้ยโรบสันตัดไปก่อนครับแล้วยังไงส่งมาให้กับเมสันเมาเมสันเมามาให้กับมาคัตแรดฟอร์ดมาคัตแรดฟอร์ดว่าไงครับฝั่งคุณบอลคุณบอลว่าไงคุณบอลส่งมาให้กับโมราต้าเอ้าโมราต้าว่าไงติดบาเออร์ไปก่อนบาเออร์บาเออร์พลิกมาให้กับแคมเบลก่อนแคมเบลไงแคมเบลมาให้กับทางวีล่าวีล่าวีล่าเขาว่าน่ารักจ้าฮิลาร่าเขามาให้แล้วให้กับโรนัลโยโรนัลโยมาติดเอ้าติดเดลิกไปก่อนครับเด็กว่าไงเดลิกเคลียร์มาให้กับทางเดกาดเดกาดเดกาดมาให้กับซาร่าซาร่ามาให้กับโมราตาโมราตาโมราตามาให้กับมาคัสแรดฟอร์ดลูกนี้ยังไงมาแล้วแล้วมาคัสแรดฟอร์ดแล้วโอ้โหไม่ได้ครับลูกนี้โดนคาฟูตัดไปก่อนแล้วบาเออร์เคลียร์ขึ้นมาให้กับทางมาซิอุสมาซิอุสว่าไงมาซิอุสมาตรงกลางให้กับทางโรนัลโยโรนัลโยมาให้กับมาคัสก่อนมาคัสคืนมาให้กับมาซิอุสมาซิอุสมาให้กับทางตอเลสตอเลสมาให้กับโรนัลโยแต่ติดอาราบาดักไว้ได้ก่อนอาโนอาโนว่าไงอาโนมาให้กับทาง เดกาดเดกาดมาให้กับเมสันเมาไปก่อนเมสันเมาให้กับโมราต้าโมราต้ามาให้กับมาคัสมาคัสแทงมาให้กับโมราต้าโมราต้าแทงให้กับมาคัสมาคัสแทงเอ้าไม่ได้ครับติดบาเออร์อีกบาเออร์เอาแล้วโมราต้าได้บอลแล้วโรนัลโยมาได้บอลก่อนแล้วทางมาวีล่าส่งยาวขึ้นมาให้กับทางตอเลสตอเลสเคลียร์ตอกส้นมาให้กับมาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็โอ้ติดเดลิกไปก่อนครับกระชากไม่ดีเท่าไหร่ครับ โรเบอร์สันส่งยาวขึ้นมาให้กับมาคัสแรดฟอร์ดมาคัสแรดฟอร์ดมาให้กับเมสันเมาเมสันเมาให้กับโมราต้าโมราต้าพลิกมาแล้วก็ยังไงแล้วก็ส่งมาให้กับซาร่าลูกนี้แล้วก็ยิงลูกนี้เรียบร้อยโอ้โหครับโมโมบังโมของเรายิงก็ไปเรียบร้อยครับอือหือบังโมครับนี่ท่าประจำตัวของเขานะครับบังโม เอาเรื่องนะครับ ซาร่าครับทำให้คุณบอลขึ้นนำไปก่อนนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากพี่บังโมของเรายิงเข้าไปจากสโมสรลิเวอร์พูลนะครับผมเบอร์สิบเอ็ดเลยครับ ซาร่าของเรานะครับไม่ใช่ยาพารานะครับซาร่านะครับ <laughs> ก็พูดไปเรื่อยนะครับทุกคน นะครับทางฝั่งของคุณตั้มตั้งลำขึ้นมาใหม่ครับต่อเลส ให้ส่งให้ใคร ยังไงครับ ต่อเลสมาให้กับทางวีล่าวีล่าว่าไงวีล่าวีล่าวีล่าเขาว่าน่ารักวีล่าเอามาแล้วบอลต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้ภาพปิดพอดีนะครับก็อาจจะได้ไม่ยังไม่ได้ตั้งลำนะครับฝั่งของคุณ บอลนะครับ แล้วมาที่โมราต้ากับซาร่าให้ซาร่าซาร่าแทงมาให้กับโมราต้าลูกนี้ได้ยังไงเอายังเอาหลุดมาครับโมราต้าอาโนยกเข้ามาแล้วติดโอ้โหไม่ได้โบงครับลูกนี้แล้วก็เดกาด บอลที่เดกาดส่งมาตรงกลางให้กับคิมบิดคิมบิดส่งมาให้กับทางแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดพลิกมาแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โหยังติดครับแล้วมาซิอุสมาซิอุสมาให้กับทางโรนัลโยโรนัลโยมาให้กับล็อบสันล็อบสันยกยาวขึ้นมาแล้วติดเดลิกเดลิกโค้งให้อาราบาก่อนอาราบาเคลียร์ออกมาให้กับทางเมสันเมาเมสันเมามาให้กับโรเบอร์สันโรเบอร์สันมาให้กับทางแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดว่าไงแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดส่งมาให้กับมงบังโมเอาแล้วยังไงเอาแคมเบลเอาแคมเบลมีเมตรชักได้ปีเตอร์ชักอะไรยังไงซาร่าลูกนี้ซาร่าปั่นลูกนี้ก็โค้งโอ้โห ออกข้างไปเลยครับบังโมครับน่าเสียดายครับลูกนี้
Repousse, il n'a vraiment pas de chance
อือผมกระดิกขาแทนเลยเมื่อกี้เนี่ยนึกว่าจะหายไปซะแล้ว <laughs> ผมกระดิกขารอเมื่อกี้ ขานไปเองเลยเมื่อกี้แล้วมาที่คาร์ลอสคาร์ลอสส่งมาเอายังติดเดกาดเดกาดมาให้กับโมราต้าโมราต้าไม่กับทางมาคัสแรดฟอร์ดแล้วแทงมาให้กับโมราต้าโมราต้ามาให้กับมาคัสมาคัสมาแล้วก็ยังไงบังโมได้ไหมโอ้โหคาร์ลอสมาให้กับปีเตอร์เอาแล้วติดครับแล้วยังไงครับคาร์ลอสคาร์ลอสเคลียร์ขึ้นมาให้กับทางลอบสันลอบสันแทงยาวมาให้กับตอเลสตอเลสมาให้กับแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดคืนมาให้กับวีล่าเอายังติดคิมบิดคิมบิดส่งมาให้กับบังโมบังโมแทงมาให้กับโมราต้าลูกนี้ว่าไงได้ยิงไม่ไม่ได้ครับเบลเออร์ตัดไปก่อนครับแล้วคาร์ลอสเคลียร์ขึ้นมาให้กับทางลอบสันก่อนลอบสันมาตรงกลางให้กับทางวีล่าวีล่าวีล่ามาให้กับทางต่อเอ้ยทางแรดฟอร์ดแล้วโรนโยแทงมาเอายังติดอาราบาเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับอาราบาเล่นในทุกตำแหน่งจริงๆนะครับผมแล้วโมราต้าว่าไงโมราต้าโมราต้าแทงมาให้กับทางมาคัตแรดฟอร์ดมาคัตแรดฟอร์ดพลิกมาแล้วก็แทงมาให้กับโมราต้าลูกนี้แล้วก็ซัดเต็มคอรอเต็มแข้งโอ้โห ข้ามคานไปเลยครับลูกนี้โมราต้าครับผม
Joueur capable d'expédier des
อือหือผมนึกว่าจะหายนะครับใส่นั่นเกือบเต็มหลอดเลยนะครับโมราต้า
intervenir beaucoup.
ยิงด้วยซ้ายด้วยนะเมื่อกี้แล้วปีเตอร์ชักเปิดมาให้แคมเบลก่อนเลนตันมาให้กับทางคาร์ลอส คาร์ลอสมาไงคาร์ลอสคาร์ลอสหมุนมาแล้วก็มาตรงกลางให้กับทางโรเรนโยแล้วล็อบสันล็อบสันส่งมาให้กับทางตอนนี้ติดเดลิกไปเดลิกมาให้กับพี่บังบังโมแล้วก็ให้มาโมราต้าโมราต้าได้ไหมไม่ได้ครับติดแคมเบลเบียดไปก่อนแล้วยังไงมาให้กับล็อบสันล็อบสันส่งขึ้นหน้ามาให้กับทางตอเลสแล้วโอ้เดลิกตัดบอลดีมากเลยนะครับ ฝั่งของคุณเอ่อคุณบอลนะครับ แบ็คเขาบังคับแบ่งได้ <coughs> บังคับหลังได้ดีมากเลยแล้วโมราต้าตรงนี้แล้วไงยิงโอ้โห เขาปั่นครับน่าจะปั่นนะทุกคนนะถ้าไม่ปั่นมันคงจะเข้านะเอ้ยไม่ปั่นถ้ายิงตรงๆน่าจะเข้านะเมื่อกี้นะ แต่เสียดายมากเสียผมเสียดายมีโอกาสหลายลูกมากนะครับคุณบอลเป็นโอกาสทำประตูได้หลายลูกมากนะครับ เกือบไปหลายลูกนะครับคุณตั้มเกือบเสียให้คุณบอลนะครับ แต่คุณบอลก็ จบยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ยิงข้ามคานไปบ้างนะครับ ปั่นไปบ้างนะครับจังหวะนะครับบอลมันมีเกมนะครับ ถึงผมพูดอย่างนี้ผมก็ไม่ได้เก่งนะครับแต่เวลาเล่นจริงๆแล้วมันจะตื่นเต้นนะทุกคนไม่ใช่แบบว่าเออรูปอย่างนั้นอย่างนี้เราดูแล้วเออมันน่าจะทำแบบนั้นแบบนี้นะพอเราไปเล่นจริงๆแล้วคือทำไม่ได้ <laughs> ผมผมเป็นคนนึงเหมือนกันเออเห็นมันน่าจะยิงเลยนะแบบไม่น่าปั่นอย่างนี้เราก็พากได้นะพูดได้อย่างนี้แต่พอเวลาไปเล่นจริงๆแล้วมันยังไงก็ไม่รู้อ่ะเล่นแล้วมันไม่เข้ามือแบบเราจะยิงแหละแต่เราไปปั่นทีนี้มันก็ไม่เข้าอย่างที่เห็นแหละบางครั้งมันก็ไปเป็นไปแบบอย่างที่เราคิดไว้อ่ะนะทุกคน อืมบางครั้งมันก็ไม่ได้เป็นไปตามรูปเกมที่เราแบบคิดไว้ในใจเออเราต้องยิงนะประมาณนี้ต้องเข้านะพอยิงจริงๆก็ไม่เข้าแล้วก็เราก็มาตัดสินใจว่าเราปั่นจะดีกว่าประมาณนี้แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะมันก็ขึ้นอยู่กับความนิ่งด้วยนะความนิ่งแล้วก็ฝีมือของของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ บางคนเก่งอาจจะชนะคนเก่งไม่ได้แต่ก็ยังแพ้คนไม่เก่งอย่างนี้ประมาณนี้มันไม่เกี่ยวกันนะผมว่าแต่มันก็เป็นแบบฝีมือล้วนๆเลยนะครับ ทางซาร่ามาให้กับทางโมโรต้าโมโรต้าเอายังไงแล้วก็ยังติดเดกาดเดกาดมาให้กับมาคาเดดฟอร์ดไม่ได้พลิกยิงครับตรงนี้คาฟูมาให้กับ มาซิอุสก่อนมาซิอุสยกยาวมาให้กับทางมาคัสเรดฟอร์ดลูกนี้มาไงมาคัสเรดฟอร์ดมาลากยาวมาเลยครับโอ้โหวิ่งเร็วจัดครับมาคัสมาคัสแล้วโอ้ยกยาวมาแล้วติดเดลิกอีกแล้วครับโอ้โหเดลิกกับคู่กับเอ่ออาราบานี่มันสุดจริงๆเลยนะครับ หลังเขาบังคับได้ดีมากเลยคุณบอลเนี่ยยอมเลย แล้วมาให้กับทางโมโรต้าโมโรต้าพีกมาเอ้าโอ้โหได้ฟาวไหมไม่ได้ฟาวครับแคมเบลเอ้าแคมเบลว่าไงแคมเบลเคลียร์มาก่อนแล้วก็ทางโรนัลโดมาให้กับแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดมาให้กับทางตอเรสตอเรสมาให้กับมาร์คัสแรดฟอร์ดแล้วแทงมาโอ้โหเดลิก บังคับหลังลงได้ดีมากครับเดลิกเป็นพระเอกเลยครับวันนี้ผมเห็นหลายลูกมากเลยนะเดลิกเนี่ยแล้วติดวิล่าก่อนครับฝั่งของคุณตั้มขึ้นมาใหม่ครับ มาให้กับทางมาซิอุสมาซิอุสว่าไงมาซิอุสพลิกรอแล้วก็ส่งให้กับมาคาฟูคาฟูโยกมาแล้วลูกนี้ได้มงได้มงครับไม่เข้าอีกโอ้โหเข้าไปแล้วครับลูกนี้ ตอเลสน่าจะเป็นตอเลสนะทุกคนที่สังหารเข้าไปนะครับ พลาดไม่ได้เลยครับ พลาดเป็นโดนเลยนะครับ ฝั่งของคุณตั้มก็ไม่ธรรมดานะครับ ขับจากคัสสปอร์ตนะครับขับดังซะด้วยนะครับ แล้วมาที่เดกาเดกาส่งขึ้นหน้ามาให้กับทาง โมราต้าโมราต้าเอาเลดฟอร์ดลูกนี้แล้วยังไงโอ้โหยิงเรียบร้อยครับ เลดฟอร์ดครับทำให้คุณ บอล นำไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับต้องขออภัยนะครับภาคที่ติดกับขัดนะครับ พอดีนอนน้อยไปหน่อยนะครับ <laughs> แล้วมาที่ตอเลสแล้วลูกนี้เดลิกเสียบไม่ได้ครับลูกนี้แล้วโอ้โหโมราต้าลงมาช่วยเลยเหรอ โหดเกินลงมาเยอะขนาดนั้นเลย เดี๋ยวยังไงเดกาดเดกาดเดกาดแทงมาลูกนี้หลุดไหมบังโมบังโมมาให้กับโมราต้าโมราต้าลูกนี้แล้วพลิกมาแล้วโอ้โหไม่ได้ครับติดบาวเออร์ไปก่อน บาวเออร์มาให้กับทาง เอามาอยู่ที่มาซิอุสแล้วมาซิอุสมาซิอุสมาให้กับทางโรนัลโดแล้วได้ได้บอลมาครับมาคัดมาคัดแทงมาเอายังติดเดลิกอีกเดลิก จะติดขวางหูขวางตาเหลือเกินนะเดลิกเนี่ยแล้วมาที่โมราต้าโมราต้ามาแล้ว พลิกโอ้โหพลิกสวยมากครับโมราต้าแล้วมาที่โมราต้าอีกทีโมราต้า fake shot ไปทีนึงแล้วก็หักหลบมาแล้วก็ยกมาโมงตรงนี้แล้วแรดฟอร์ดได้โมงโอ้โหโมงข้ามคานไปครับ น่าจะเป็นประตูนะครับแต่ไม่เป็นนะครับ แรดฟอร์ดโมงไม่เข้าครับทุกคน ปีเตอร์เช็ค ปีเตอร์เช็คเล่นสั้นมาให้กับทางพี่บาวเออร์บาวเออร์บาวเออร์ว่าไงบาวเออร์หมุนตัวมาส่งให้กับปีเตอร์ชักปีเตอร์ชักมาให้กับทางวีล่าตรงกลาง วีล่าวีล่าขึ้นกลางมาให้กับทางโรนัลโดแล้วก็แทงมาเอายังไงตีเดลิกไหมเดลิกเคลียร์ไม่ได้อีกครับ อาโน อาโนมาด้านข้างให้กับทางพี่บังโอ้โหพลิกออกไปเลยเอ้า พี่บังได้ทุ่มบอลครับฝั่งของคุณบอลนะครับ ยังไงครับคุณบอลเลือกส่งให้กับทางเดกาดแล้วติดวีล่าไปก่อนแล้วมาให้กับทางแรดฟอร์ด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 พลิกมาพลิกพลิกมาให้โรนัลโดเติมโรนัลโดมาให้กับทางมาซิอุสลูกนี้แล้วยังไงมาซิอุสมาซิอุสยิงเลยลูกนี้ยังติดมือกูตัวไม่ได้ครับ <laughs> แล้วยังไงดิเดกาส่งขึ้นมาให้กับแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดมาหน้าให้กับทางโมราต้าโมราต้ามาไงติดแคมเบลแคมเบลมาให้กับทางแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดมาให้กับตอเลสตอเลสขี่ข้างมาให้กับทางมาซิอุสมาซิอุสยก แล้วแรดฟอร์ดยิงลูกนี้ยังเซฟได้ครับกูตัว เซฟเหลือเกินครับกูตัวนะครับ แล้วยังไงครับมาหยุดเกมครับน่าจะมีการเปลี่ยนตัวนะครับ ฝั่งของคุณบอลจะเอาใครลงไปแทนครับจังหวะนี้ เอากิดวูดลงไปหรือเปล่าครับ กิดวูดลงไปครับแล้วก็จะมีใครแล้วก็เอาฟอร์เดนลงมาอีกครับแล้วก็เอา ตัวกลางผมไม่เห็นชื่อนะไม่รู้ว่าเป็นชื่ออะไรนะ ผมอ่านไม่ออกด้วยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับบางตัวผมก็อ่านไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะขอข้ามไปนะครับที่ผมอ่านไม่ออกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการเร่งรีบนะครับ แล้วโรนัลโดยกมาแล้วลุมมันเกะ เข้าเลยอ่ะ อืมอึ้งเลยผม งงเลยเมสันเมามาให้กับทางแรดฟอร์ด แรดฟอร์ดมาให้กับทางกิดวูดกิดวูดพีกมาพีกมาแล้วยังอือหนึ่งวีล่ายังตัดไปเอาวีล่ามาแล้วก็อือมาแล้วยังไงแล้วยังไงเอ้าแล้วแล้วเดลิกเดลิกมาให้กับทางอาโนอาโนอาโนเอาส่งติดมาอีกแล้วก็มาที่บังโมบังโมบังโมแทงมาให้กับทางมาคัสแรดฟอร์ดลูกนี้ยิงไม่เข้าครับมาคัสแรดฟอร์ดเอ้ยไม่ใช่ดิกิดวูดดิโอ้โหต้องใช่ปะ น่าจะเป็นกิดวูดเมื่อกี้มองไม่ทันนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับภาคผิดภาคถูกนะครับ วัยรุ่นนอนน้อยนะครับ ซาร่าซาร่าว่าไงซาร่าซาร่าส่งเลือกส่งครับเป็นลูกศูนย์ได้ป่าครับอาโนอาโนอาโนยกขึ้นมาแล้วลูกนี้โคกไปตรงนี้ชนเสาครับ คานไม่ลงก็ได้เล่นกับคานครับวันนี้ <laughs> คานไม่ลงแต่มงชนคานไปครับ แล้วปีเตอร์เช็คว่าไง เล่นสั้นหรือเปล่าเล่นสั้นไม่ให้กับทางแคมเบลแคมเบลมาให้กับทางคาร์ลอสคาร์ลอสคาร์ลอสมาตรงกลางกับทางโรนัลโยโรนัลโยมาให้กับทางวีล่าวีล่ายกขึ้นหน้ามาให้กับทางเอ้าแล้วไม่ได้ครับเดลิกเคลียร์ขึ้นมาแล้วก็ให้กับทางเดลิกเออเดลิกเดลิกมาให้กับตรงกลางตรงกลางมาให้กับทางฟอร์เดนฟอร์เดนขี่ข้างมาให้กับพี่บังโมบังโมแล้วก็แทงมาตรงกลางเลยเอ้ายังไปติดบาวเออร์ครับแล้วแคมเบลมาให้กับคาร์ลอสคาร์ลอสเคลียร์ขึ้นมาตรงกลางก่อนให้กับทางวีล่าวีล่ามาทางโรนัลโยโรนัลโยมาให้กับพี่ลุมตอเลเอ้ยลุมเมดิเก้แล้วมาซิอุสมาซิอุสมาให้กับลุมและยังไปติดเดลิกอีกครับตรงนี้เดลิกนี้มันช่างเป็น <laughs> เสี้ยนหนามของคุณตั้มจริงๆนะครับโหยังไงก็ติดนะครับมาคัตแรดฟอร์ดมาลูกนี้ว่าไงได้ไหม แล้วเป็นจังหวะสุดท้ายจะเป็นนาทีบาปหรือเปล่าครับลูกนี้แรดฟอร์ดเอ้าแล้วก็ส่งมาแล้วลูกนี้กิดวูดไม่ได้ยิงครับลูกนี้และเมสันเมาเอ้าแล้วไปเสียบอลให้กับทางโรนัลโยแล้วก็ส่งนั่งขึ้นหน้ามาให้กับลูมินิเก้ลูมินิเก้มาแล้วแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดมาให้กับลูมินิเก้ลูมินิเก้แทงมาลูกนี้โอ้พี่ล้นเราเบาหมดเวลาไปก่อนครับ ฝั่งของคุณบอลยิงไปเก้าครั้งนะครับกรอบสี่นะครับ ฝั่งของคุณตั้มก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ ก็เอาแบบสุดๆเลยครับฝีมือกันจริงๆนะครับ ก็เป็นต่อเวลาครึ่งหลังนะครับเสมอกันอยู่สองประตูต่อสองนะครับ ฝั่งของคุณตั้มก็เขี่ยก่อนนะครับมาที่วีล่าวีล่ามาให้กับทางมาคัตแรดฟอร์ดแล้วยกมาให้กับทางลูมินิเก้ลูมินิเก้ว่าไงลูมินิเก้ยิงไกลลูกนี้แล้วยังเซฟไม่ได้ครับกูตัวกูตัวอีกแล้วครับเซฟไปอีกแล้วครับกูตัว ยังไงต่อครับจังหวะนี้
Ronaldinho, il va frapper ce corner, c'est sa spécialité.
แล้วโรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่โยนลูกนี้เข้ามาแล้วโหม่งลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันครับลูกโหม่งนี่อันตรายเหมือนกันนะครับเนี่ย เป็นวีล่านะครับโหม่งเข้าไปครับ
Pas empêché de marquer.
ทำให้คุณตั้มขึ้นนำไปสามประตูต่อสองนะครับซาร่าซาร่ามาให้กับทางกิดวูดไม่ได้ครับแคมเบลโดนแคมเบลตัดไปก่อนแคมเบลคืนมาให้กับทางปีเตอร์เช็คปีเตอร์เช็คมาให้กับแคมเบลแคมเบลมาให้กับทางคาร์ลอสคาร์ลอสขี่ข้างมาตรงกลางตรงกลางมาให้กับทางโรนัลโยโรนัลโยตกต้นมาเอาตีเดลิกไปอีกแล้วเดลิกอีกแล้วนะครับฟอร์เดนฟอร์เดนมาให้กับทางพี่บังพี่บังโมส่งมาให้กับทางกีดวูดแล้วรอเพื่อนเติมแล้วแทงทะลุช่องให้กับแรดฟอร์ดลูกนี้เรียบร้อยครับแรดฟอร์ดครับอือหือฟีเจอร์ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ลูมินิเก้ลูมินิเก้มาให้กับวีล่าวีล่ามาให้กับทางมาคัตแรดฟอร์ดมาคัตแรดฟอร์ดมาให้กับลูมินิเก้แล้วลูกนี้ว่าไงลูกเคียลูกเคียโอ้โหเดลิกอีกแล้วนะครับเดลิกมาตัดอีกแล้วนะครับเดลิก เอาแล้วก็ติดครับเดลิกว่าไงเดลิกส่งขึ้นหน้ามาเอาไปติดครับติดล็อบสันล็อบสันมาเอาแลนโดนโยยังไงยังไงเดลิกอีกแล้วเดลิกอีกแล้วนะครับล็อบสันล็อบสันมาให้กับทางมาซิอุสไม่ได้ครับโดนเมสันตัดไปก่อนแล้ว โรเบร์ตสันแทงขึ้นหน้ามาให้กับทางมาคัตแรดฟอร์ดมาให้กับกิดวูดกิดวูดพลิกมาแล้วก็แทงให้พี่บังโมแล้วก็ส่งมาแล้วตีวีลาลงไปช่วยก่อนนะครับ วีลายกยาวขึ้นมาให้กับทางแรดฟอร์ดว่าไงลูกนี้แล้วก็ส่งมาแล้วลูกนี้ลูกไม่ได้แก้สังหารเรียบร้อยครับโอ้โห คุณตั้มขึ้นนำไปเลยนะครับสี่ประตูต่อสามนะครับผม จะมีการแก้เกมอะไรอีกหรือเปล่าครับคุณตั้มนะครับ ทางฝั่งของโอ้โหเอาเอาน่าจะเอาใครมาแทนเอาใคร เปลี่ยนหมดแล้วไม่ใช่เหรอ เปลี่ยนหมดแล้วนี่ เขาเปลี่ยนสามตัวแล้วนี่ เขาน่าจะลืมนะครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนสามตัวแล้วนะครับ เพราะว่าเขาเปลี่ยนกลางรับแล้วก็เปลี่ยนฟอร์เดนลงไปแล้วก็เปลี่ยนคิดวูดลงไปนะครับเขาเปลี่ยนสามตัวแล้วนะครับฝั่งของคุณบอลนะครับ มาตรงกลางนะครับแล้วยังไงครับมองซ้ายขวาแล้วฉีกข้างมาคันข้างก่อนให้กับฝั่งมาคัตแรดฟอร์ดมาคัตแรดฟอร์ดโดนคาฟูตัดไปแล้วก็อือแล้วยังไงอาราบ้าอาราบ้ามาแล้วตรงกลางหมดเวลาไปครับ ฝั่งของคุณตั้มก็นำของคุณบอลไปก่อนนะครับ สี่ประตูต่อสามนะครับ ตอนที่ต่อเวลานะครับ ไม่รู้ว่าจะมีการแก้เกมอะไรยังไงหรือเปล่านะครับฝั่งของคุณบอลนะครับเดี๋ยวมาตรงกลางนะครับมาให้กับทางกิดวูดกิดวูดมาให้กับซาร่าซาร่ามาให้กับกิดวูดกิดวูดแทงมาให้กับซาร่าลูกนี้ว่าไงคาร์ลอสคาร์ลอสมาให้กับเบลแคมเบลแคมเบลยกยาวขึ้นมาให้กับทางตรงกลางเอาไม่ได้ครับตรงนี้แล้วแล้วติดเอ้าแล้วติดอีกเมสซี่เมสซี่เมสซี่มาให้กับทางวีล่าวีล่าครับว่าน่ารักแทงไม้กับลุมมินิเกลูกนี้ยังไงครับหลุดเดียวเดียวใส่เดียวได้ไหมไม่ได้ครับอุ้ยล้มไปก่อนครับเดลิกมาตรงกลางตรงกลางให้กับเมสันเมาเมสันเมาขึ้นมาให้กับทางแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดมาให้กับกิดวูดกิดวูดกิดวูดฉีกข้างมาให้กับพี่บังซาร่าซีลาซาร่าว่าไง fake shot หลอกไปทีนึงหรือเปล่าแล้วก็ส่งมาปีเตอร์ชักรับไปก่อน ปีเตอร์ชักเตะขึ้นมาแล้วให้กับทางมาซิอุส มาซิอุสมาซิอุสแทงมาตรงกลางให้กับทางมาคัดเอาไม่ได้เมสเอาแล้วส่งมาให้กับทางซาร่าซาร่ามาให้กับทางกิดวูดโอ้โหลุดเดียวครับลูกนี้ยังไงครับยังไงยังไงพลิกมาแล้วก็เจ๊งไม่มีเกิดวูดครับทำให้คุณบอลตีเสมอไม่ได้สี่ประตูต่อสี่ครับผมตามตีเสมอคุณตั้มได้นะครับ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ยนาทีที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้า <laughs> นาทีที่หนึ่งร้อยสิบห้านะครับแต่เมสันเมาส์เมสันเมาส์เอาเมสซี่ยังไปได้แล้วก็แทงมากับลูมินิเก้ลูกนี้ลูมินิเก้ยิงลูกนี้โอ้โหกูตัวเซฟไปอีกครับ เอาเรื่องเองนะครับกูตัวนะครับ เหนียวเอาเรื่องนะครับกูตัวเนี่ย แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดต้องขยับมาครับ เมสซี่เปิดโค้งก็มาแล้วแรดฟอร์ดโค้งไม่ได้ครับลูกนี้แล้วยังไงเอาคาร์ลอสโดนตัดไปแล้วก็แทงขึ้นหน้ามาให้กับทางกีดวูดกีดวูดรอเพื่อนเติมตอกส้นไม่กับพี่ซาร่าซาร่าว่าไงซาร่าซาร่าแทงหรือเปล่าแทงแล้วโอ้โหติดครับชาร์จเปิดชัดนิดเดียวครับแล้วยกมาลูกนี้แล้วยังไงเอาโอ้โหเตะไปโอ้โหเสมอกันเป็นสี่ต่อประตูต่อสี่นะครับต้องไปจบกันที่จุดโทษแล้วนะครับ ว่าใครจะแบบเดาทางกันแน่นแม่นกว่ากันนะครับ ทางฝั่งของคุณตั้มนะครับเป็นคนเตะมุมเตะ <laughs> เตะเตะจุดโทษก่อนนะครับคุณตั้มนะครับคุณตั้มว่าไง แรดฟอร์ด เซฟได้ครับกูตัว เดาทางของคุณตั้มได้นะครับ คุณบอลนะ ยังไง มาคาแรดฟอร์ด
C'est bien frappé dans le coin gauche.
คุณตั้มไม่ได้เซฟไปนะครับ ยืนนี่ขึ้นว่าจะไปตรงกลางครับไม่ได้ไปครับผม
C'est l'occasion de refaire leur retard.
แล้วยังไง ลูมินิเก้ ลูมินิเก้ โอ้โหเซฟได้อีกแล้วครับ
Du gardien.
กูตัวครับ เดาทางแม่นมากนะครับฝั่งของคุณบอลนะครับ เป็นการเดาใจกันจริงๆนะครับเป็นจิตวิทยาจริงๆนะครับผม แบบพี่บัง อือหือพี่เช็ครับได้ครับ เอาเรื่องกันนะครับ แล้วยังไงมิตตี้กูตัว จะเข้าไหมคุณตั้ม อือหือเข้าไปหนึ่งลูกแล้วครับคุณตั้ม
Ça s'appelle
จุดโทษนี่ ใครแบบเดาเดาแม่นคนนั้นก็ชนะไปนะครับดวงจริงๆนะครับ คิดวูดเตะลูกนี้ อือหือปีเตอร์เช็คไม่รับเลยนะครับคุณตั้มไม่รับเลยนะครับ
Aussi simple que précis, le gardien n'a eu aucune chance sur ce coup-là.
รับสัน
Ils peuvent revenir dans la série.
รับสันยังไงซ้ายหรือขวาหรือกลางดี อือหือเซฟไม่ได้ครับ
Et pourtant, c'est super bien frappé.
คุณตั้มนะครับยิงไม่เข้าแล้วนะครับยิงไม่เข้าสามลูกเลยนะครับคุณตั้ม อันนี้ถ้ายิงเข้าก็คือชนะไปเลยนะครับ ไม่เข้าครับ ยังมีโอกาสอยู่นะครับ ฝั่งของคุณตั้มยังมีโอกาสอยู่นะครับ
Il est excellent et surtout très très fort dans
แล้วยังไงมาซิอุส มาซิอุสยิง กูตัวโอ้โหเซฟได้ครับ แล้วก็เป็นฝั่งของคุณบอลนะครับ ชนะไปนะครับ ชนะจุดโทษไปเลยนะครับลูกนี้ แล้วก็ อือหือ ไอคอน vs ฟีเจอร์นะครับ ฝีมือจริงๆนะครับ คุณบอลนะครับ ฝีมือล้วนๆเลยนะครับ ใครที่เข้ามาดูนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณบอลด้วยนะครับ ที่อัดคลิปมาให้เราลงในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับ นักเตะอย่างเตะอย่างมันนะครับ ฝั่งของคุณตั้มก็เป็นขับจากพาสปอร์ตนะครับ ฝั่งของคุณบอลไม่มีขับนะครับ ขอขอบคุณสองสองท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ